โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสาร Dragon Ball DOKKAN Battle กันนะครับผมก็เมื่อเช้านี้นะครับตอน 9 โมงเนี่ยมี live stream นะครับประกาศข่าวเบื้องต้นของครบรอบ 10 ปีนั่นเอง ก็คือเป็นประกาศข่าวเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ยังไม่มีรายละเอียดของกิจกรรมแบบเต็มๆนะครับ ก็จะมีแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ว่าธีมกิจกรรมเป็นอะไรมีตัวละครใหม่ part แรกเป็นยังไง และ line up โดยรวมของกิจกรรมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวจะให้ไล่ดูไปทีละส่วนเลยนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวนะ แต่ผมคิดว่าส่วนตัว ทุกคนน่าจะเห็นกันหมดแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะลงช่วงเย็นๆนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวไล่ดูไปทีละส่วนเลยก็ได้นะครับผม ก็เริ่มจากธีมของกิจกรรมนะครับผม อันนี้คือธีมของกิจกรรมนะครับผมชื่อก็อันนี้นะครับ แปลด้านล่างก็ second to none in the whole world นะครับผม ก็แปลไทยก็จะประมาณว่าไม่เป็นสองรองใครในโลกนั่นเองนะฮะก็ถ้าอ่านอย่างนี้จะงงๆใช่ไหมว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีอธิบายอยู่นะว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ ความหมายจริงๆของมันก็คือประมาณว่าเป็นธีมดราก้อนบอลนั่นแหละนะครับ แบบดราก้อนบอลทุกภาคเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ แล้วก็ อันนี้นะครับผมด้านล่างเขาจะบอกว่าเป็นรวมสุดยอด moment ที่ดีที่สุดของ DOKKAN Battle นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวาระครบรอบ 10 ปีนี้เลยนั่นเองครับผมก็เอาง่ายก็คือเหมือนกับ ให้ดราก้อนบอลทุกภาคนั่นแหละนะครับผมจะมีความเกี่ยวข้องในการฉลอง 10 ปีนี้ตั้งแต่ภาคเด็กยันดราก้อนบอลซูเปอร์นะ ยังไม่นับไดมะนะ ก็ตามนั้นแหละนะครับผม แล้วก็นะครับส่วนต่อไปคือ Login Bonus นะครับผมนะ ก็อันนี้เป็น Login Bonus Countdown ครับผม 10 วันก็จะได้ครับตามนี้เลยนะเพชร15 เม็ดแล้วก็ตั๋วอันนี้ 20 ใบนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวละคร Login Bonus นะครับผมก็คือวันแรกที่กิจกรรม 10 ปีเริ่มต้นขึ้นเนี่ยถ้าคุณเข้าเกมมาคุณจะได้รับตัวละครนี้เลยนั่นเองครับผมก็คือเป็นโกคูนะครับที่เป็นตัวฉลองปีที่ปกติปีก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวถือบอลอะไรอย่างงี้นะครับ2ปีที่แล้วก็เป็นเพชรเทพเจ้ามังกรพันตัวเป็นเลข8กับเลข9นะ แต่ปีนี้มาเป็นโกคูตัวนี้นะครับผมนี่จะเป็นโกคูผมดำทำท่าคาเมฮาเมฮาอยู่นะครับผมก็ login ไปรับกันในวันที่กิจกรรมเริ่มนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องตู้นั่นเองครับผมอันนี้เป็น summon theme นะครับก็คือตู้เนี่ยจะมีTop Legendary Summon ที่เป็น Carnival แล้วก็ Dokkan Fest นะครับ part ละ2ตู้ นะครับผมแต่ละตู้เนี่ยก็จะมีธีมด้วยนะ อย่างเช่น Dokkan Fest นะครับจะเป็นธีมนี่ Miraculous Power Born from the Strongest Duo นะครับก็ แปลประมาณว่าพลังปาฏิหาริย์ที่เกิดจากคู่หูที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมก็คงแนวแนวโกคูเบจิต้าอะไรอย่างนั้นแหละนะครับผม part แรกก็เห็นกันไปแล้วแหละเนาะว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมแล้วก็ Top Legendary Summon นะครับจะเป็น Family and Rival นะครับเป็นครอบครัวกับคู่แข่งนั่นเองนะครับผมก็ อย่างที่เห็นนะครับผมไปเมื่อเช้าว่าDokkan Fest จะมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ Top Legendary Summon Carnival อันนี้เนี่ยมันจะมีตัวใหม่ 2 ตัวในตู้เดียวนะ ทั้ง 2 part นะครับผมซึ่ง ตัวละคร part นี้ปีนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองครับผมนะจากปกติมี 4 ตัวปีนี้มี 6 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ มี2ตัวที่อยู่ในตู้เดียวกันด้วยนะครับก็อาจจะต้องลุ้นๆหน่อยเวลาเซนโอมาหรือพิติโรเซอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็น1ใน2เลยนะถ้าเกิด คุณได้เนี่ยก็อาจจะต้องมาลุ้นอีกนะว่าใช่ตัวที่คุณอยากได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็นี่นะครับตัวละครใหม่ที่ทุกคนรอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะครับผม ก็อันนี้มันขึ้นเรื่อยๆนะว่าเป็นภาคไหนบ้างนะครับ นี่นะครับของ part แรกก็จะมี Dragon Ball Super Z แล้วก็ GT นะครับผม part 2ก็อาจจะแนวๆนี้เลยเนาะ บอกเลยว่าน่าสนใจทุกตัวเลยนะครับ art สวยมากๆทั้ง3ตัวเลยใน part แรกนะครับผม แล้วก็ฝั่ง Dragon Ball GT นะครับจะเป็นนี่เลยนะครับ Super Saiyan 3 Goku GT นะครับเป็นลิงยักษ์ได้นะ แล้วก็ แน่นอนครับผมว่า เขาก็เป็นร่างสีได้ด้วยนั่นเองนะครับผมให้สังเกตที่ซ้ายบนนะครับเป็นคานิวาลนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนะครับผมจาก Dragon Ball Super นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นคานิวาลเหมือนกันนะ นี่นะครับผมแล้วก็ มาเป็น เบจิต้านั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าตัวนี้ผมแอบสนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่านี่เป็นเบจิต้าเดียวๆก็จริงนะครับแต่มีโกคู UI อยู่ข้างๆด้วย ก็คงเป็น unit super attack นะแนวโกฮังบีสแหละนะครับเพราะว่าชื่อมันเป็นชื่อตัวเดียวแต่ดันมี2ตัวใน art เนี่ย แล้วก็ไฮไลท์สุดสำหรับผมมันก็คงเป็นอันนี้แหละ Dragon Ball Z นะครับผม มาเป็น mechanic ใหม่ด้วยนะ ก็ นี่เลยนะครับเป็นโกคูกับเบจิต้านั่นเอง แล้วก็รวมร่างกันเป็นเบจิโต้ได้นะครับนี่ art สวยมากเลยนะ นี่เท่จริง ใครอยากได้ตัวไหนกันก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะผมอยากได้ทุกตัวเลยแต่อยากได้สุดก็เบจิโต้นี่แหละ แล้วก็อันนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนั่นเองก็คือมันเป็นเหมือนผังอ่ะบอกนะครับผมว่า ครบรอบ10ปีนี้จะมีอะไรบ้างซึ่งสำคัญเลยเขามี ดอกจันให้ข้างล่างนะครับว่ามันรวมทั้งตัวใหม่และก็ตัว EZA ที่จะมาในครบรอบ10ปีนี้ด้วยก็ Dragon Ball GT นะครับมีแค่2ช่องเท่านั้นซึ่งมันกินไปแล้วช่องหนึ่งก็คือไอ้โกคู4ตัวใหม่ที่กำลังจะมานะครับส่วนอีกช่องยังโบอยู่ก็ ถ้าเขาบอกว่ารวม EZA ด้วยนะครับตัวนี้ก็ไม่น่าจะพ้น7ปีลิงนะครับที่จะได้ EZA นั่นเองก็ น่าจะใช่แหละเนาะแล้วก็ Dragon Ball ภาคเด็กนะครับอันนี้ น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ EZA เนี่ยผมนึกไม่ออกจริงๆว่าจะเป็นใครได้นะ แล้วก็ ไซย่าซาก้านะครับผมภาคที่เบจิต้าบุกโลกอันนี้น่าจะเป็นLR โกคูไคโอเคนกับเบจิต้าลิงยักษ์ EZA นะครับ Planet Namek Saga อันนี้ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม ก็เป็น Worldwide Namek part แรกนะครับเพราะว่า part 2มัน EZA ไปแล้วก็คงจะเป็น part แรกนั่นแหละนะครับผม Android Cell Saga อันเนี้ยได้เยอะนะครับทั้ง มีความเป็นไปได้ว่าจะมีตัวใหม่ใน part 2ด้วยนะแล้วก็ EZA เนี่ยหรือ Super EZA ก็นับนะอาจจะมี Super EZA LR โกฮังม่วงหรือเปล่านะครับหรือจะเป็น EZA ทั้งฟ้า 17 18 เขียว หรือ LR โกฮังทั้งอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเป็น ตัว Golden Week อย่าง โกคูโกฮังหรือเซลฟ้าก็เป็นไปได้อยู่นะครับผม แล้วก็ มาจินบูซาก้าอันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับเพราะว่ามันว่าง4ช่องอาจจะมี Super EZA Super เบจิโต้ฟ้าก็ได้นะครับแต่ นอกนั้นนี่ไม่รู้เลยจริงๆนะคือ4ช่องเลยสำหรับมาจินบูซาก้านะครับ และยังจะมีอันนี้อีกนะ Dragon Ball Z The Movie นะครับผมมีถึง3ช่องนั่นเองก็ น่าจะเป็น โกจิต้า1ปีกับจานิบ้า1ปี Super EZA นะครับผมช่องละตัวส่วนอีกอันน่าจะเป็น โกฮังเขียวภาคโปรเจกต์นะครับผม ก็คิดว่าใช่นะ ส่วน Dragon Ball Super นะครับมันมี4ช่องเลยนะเอามีโอใหม่ตัวเนี้ยกินไปแล้วช่องหนึ่งใช่ไหมเราก็จะเหลืออีก3ช่องนะครับหนึ่งในนั้นน่าจะเป็น7ปีก็ EZA แน่นอนนะครับแต่ว่าอีก2เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น EZA หรือตัวใหม่ก็ต้องรอดู part 2กันต่อไปนะครับก็อันนี้ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คาดเดาสนุกสนุกกันไปก่อนเดี๋ยวเกมมันก็เผยให้เห็นเรื่อยๆเองนั่นแหละนะครับผมนะ แล้วก็มาดู art แบบขยับได้กันอีกสักครั้งนะครับผมนี่ ก็ที่น่าสนใจของตัวเบจิโต้นะครับผมคือจะสังเกตได้เลยว่าชื่อเขาเนี่ยชื่อซูเปอร์ไซย่าโกคูบวกบวกนะครับไม่ใช่ and นะก็จากที่ได้มานะครับเขาบอกว่าตัวละครนี้มันจะสามารถสลับตัวกันได้แล้วก็รวมร่างกันได้แบบจำกัด turn นะครับผมคือเอาง่ายๆสลับตัวกันก็แนวแนว Legend นั่นแหละนะแบบตัว tag switch อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละ นะครับผมส่วนโกคู3เนี่ยจะสามารถแปลงเป็นลิงยักษ์ได้นะ แล้วก็นี่นะครับผมนี่โปตาร่าฟิวชั่นกันเป็นเบจิโต้ได้ นี่ art สวยมากเลยนะอยากได้มากๆเลยตัวนี้ โอเคนะครับดูนอกเกมไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวภายในเกมตอนนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมนะก็ ตอนนี้นะครับอีเวนต์มันเข้าช่วงเขาดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะปีก่อนๆเนี่ยปกติจะเขาดาว7วันนะครับแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับคือเขาดาวเป็นเวลา10วันเลยนั่นเองอันนี้คือเริ่มเขาดาววันที่10แล้วนะครับผมนะก็ title screen นะครับผมได้เพลง เปลี่ยนเพลงเป็นที่มัน มาตอน7ปีนะครับถ้าใครจำได้เนาะแล้วก็ หน้า home screen นะครับตอนนี้ใช้เพลงของดราก้อนบอลภาคเด็กอยู่นะครับแล้วก็บอกเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชาลาเฮชาลาด้วยก็ไม่รู้ตอนไหนนะครับ แล้วก็นี่นะครับมีกีนิวันนี้ก็มาลุ้นกันได้ทุกวันนะครับผมนะถึงวันที่29ก็ วันที่กิจกรรม10ปีเริ่มนั่นแหละนะครับผมคิดว่าใช่นะ แล้วก็มีตู้เฟรนแบบพิเศษนะครับใช้กดทีละ 20,000 แต้มนะ อันนี้ Log-in รับตั๋วนะครับ อันนี้ก็ให้คนกลับมาเล่นนะครับแล้วก็อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับแจกเพชรแดงนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ line up ดีมากๆครับคือแลก LR ได้ด้วยนะมี LR 5 ปีให้แลกนะครับผมแล้วก็มี Red Zone ใหม่นะครับ Goku Story Edition เข้าแล้วนะอันนี้ไปเล่นกันได้นะครับแล้วก็ของนี้ Vegeta Story Edition อันนี้ยังไม่มานะครับมาวันที่24แล้วก็ VDUC นะครับมาวันพรุ่งนี้ มีเพชรทัน Battle ด้วยนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็น อีเวนต์เก่าๆของเกมนะครับผม แล้วก็มีอันนี้นะครับอันนี้ดีมากๆแก้ potential นะครับจาก5เม็ดเป็น1เม็ดอันนี้ดีนะครับอยู่ถึงกลางเดือนเมษาเลยใครอยากแก้ตัวไหนก็รีบไปแก้นะครับราคาเม็ดเดียว stamina รีไวขึ้นนะครับแล้วก็คูณแรงไม่มีอะไรมากนะตอนนี้แต่เดี๋ยวก็คงมีแหละนะครับผม เดี๋ยวพามาดูเพชรแดงกันหน่อยดีกว่านะครับบอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆเลยครับผมนะเขาจะแจกมาทั้งหมด3เม็ดนะครับแล้วเราก็จะมีตัวละครให้แลกถึง101ตัวตามนี้เลยนั่นเองครับผม ก็บอกเลยว่าดีมากๆเลยครับผมนะมันอัพมาให้เป็นร่างสุดท้ายให้เลยแต่ว่าถ้า EZA เนี่ยก็ต้องไปทำเอาเองนะ โอเค ก็นี่นะครับแลก LR ได้นะนี่ตัวละ1เม็ดทุกตัวนะครับผมก็จะมี นี่ครับมี5ปี2ตัวมี4ปี3ปีนะครับแล้วก็มีเอาอันนี้นะครับคือตัวครบรอบปีหมดเลยตั้งแต่1ปียัน5ปีนะครับ ก็ ใครยังไม่มี1ปีแลกเก็บไว้ก็ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะได้ Super EZA ในอีเวนต์นี้นะ2ปีก็อันนี้ไม่รู้ นะครับแล้วก็3ปีน่าจะยังแหละเนาะ5ปีก็พอเล่นได้นะครับบางด่าน ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ Dokkan Fest หลายๆตัวก็มีมันถ้า Dokkan Fest แบบนับ TUR อย่างเดียวเนี่ยอัปเดตถึง โกคู2ม่วงกับเบจิต้า2เขียวนะครับก็ดีมากๆนะครับมันเพิ่งได้ EZA มาแล้วก็เก่งทั้งคู่เลยนั่นเองครับผมนะ ก็ ข่าวในเกมก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว พาไปดูอัปเดตเกมกันหน่อยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูอันนี้ดีกว่านะครับเป็นอัปเดตเกมเวอร์ชันใหม่ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนหน้าต่าง UI ของตอนเล่นเนี่ยไปแทบจะทั้งหมดเลยนะครับหรือทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคืออันนี้นะครับเห็นไหมว่าปุ่มกดเลขด้านล่างเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับหลอด HP ก็เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนยันตรงนี้เลยนะครับนี่ที่เป็น rotation นะเนาะ แล้วก็เลื่อนเนี่ยโชว์เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนยันหน้าต่างตอนเข้าไปสู้บอสเลยนะครับ เห็นไหมครับอะไรอะไรดูดีขึ้นหมดเลยนี่นะครับแอนิเมชันตอนเปลี่ยนลูกแก้วก็เปลี่ยนนะตอนเก็บก็เปลี่ยนด้วยนะครับ คือนั่นแหละนะครับเข้าครบรอบ10ปีนี่โอ้โหเปลี่ยนยกใหญ่เลย เดี๋ยววันที่อัปเดตน่าจะพามาให้ดูเหมือนกันนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนนะครับนี่ แล้วเขาก็จะมีแอนิเมชันตอนตีธรรมดาที่เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ นี่นะครับเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยเลย นี่ แหม ดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็สมกับเป็นเกมที่เปิดมา10ปีนะครับ นี่แล้วก็เปลี่ยนยัน KO เลยนะ แล้วก็เขาจะเปลี่ยนนี่ด้วยครับเห็นตรงโหลดด้านล่างไหมนะครับที่เป็นโกคูคีเมฆที่เมื่อก่อนจะเป็นเอาของตอนนี้ก่อนก็ได้อะที่ของตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น โกคูชูบอลเกงกิอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แหละนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดินเข้าไปจบด่าน จบด่านก็ เอามีพื้นหลังของด่านนะ ปกติก็จะเป็น แบบของเกมเขาเองอะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตของเกม โอเคครับผมนะก็ คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าในไลฟ์เนี่ยมันแทบจะบอกแค่แบบรายละเอียดเบื้องต้นอย่างเดียวเลยนะครับ รายละเอียดโดยเรื่องในกิจกรรมเนี่ยคงจะต้องไปรอไลฟ์อีกรอบหนึ่งก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มนะครับผมก็ มาสรุปให้ฟังแบบรวดเร็วทันใจแล้วกันนะครับผมนะบาง จุดอาจจะรีบพูดไปบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับ มีอะไรสามารถคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็ใครอยากได้ตัวไหนของ10 ปีขอให้ได้ง่ายๆนะครับ กดทีเดียวออกไปเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ